Again.
สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว open ดูสิ open อะไรคะ ได้อะไรคะ มนุษย์อยู่ร้านค้า อยู่ร้านค้า อยู่ butikken ไปลูกไปไปก็ละไปจะไปส่งมนุษย์ที่โรงเรียนค่ะ แวะร้านค้าก่อน ไปเลย
ไป
ไป บ๊ายบายค่ะ
Jag fick slå först.
มันดูสิเดินมาเลย
Se på jag ska stoppa filmen.
นะ
Se på jag ska stoppa filmen.
ทำไมนะโอ๊ะ นั่นน่ะ
Bä.
แต่
Upp.
จักรยาน Ooh, big speed.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ตีอยู่เขาหลังบ้านนะจ๊ะเนาะ ตีจะมาหาถ่ายคลิป เอาไปลงในช่องลูกจ้ะจักหน่อย ป้าพี่น้องมาเบิง มาเบิงจ้ะ ป้าดูเขาหลังบ้านเนี่ยจ้ะนี่ อันนั้นเป็นเฮียนของสาวพ่อใหญ่จ้ะ อันนี้หลังบ้านตีเด้อค่ะ พอดีตีบ่ได้มีคลิปให้ลูกสองดอกพี่น้อง ดูในคลิปลงให้ลูกหลายหลายมื้อแล้วจ้ะ เนี่ยเนาะ ป้าพี่น้องแนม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 ป้าดโอ้ยเห็ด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 ดอกโพดโพดจ้ะเบิ่งดู เนี่ย พุ่นดอกนึงอยู่พุ่นจ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วตีก็จะไปลงให้ลูกได้จ้ะ นี่ค่ะ โอ้โห ดอก ขาอวบๆเลยพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ แล้วตีตัดขาค่ะ อันนั้นเฮียนหลังนั้นหลังสีแดงน่ะเฮียนหลังสาวพ่อใหญ่ตีเด้อจ้ะ เนี่ยดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดดินกันหลายจ้ะปีนี้เห็ดผึ้งหวานออกหลายแฮง หลายอีหลีเลยพี่น้อง หลายจ้ะ เนี่ย นี่จ้ะ พุ่นน่ะดอกหนึ่งก็เฒ่าหลายดอกเฒ่าจ้ะมาบ่ทันเนาะ ปุ๊บปุ๊บแล้วไปอีกจ้ะ เห็ดดินก็หลายเลยพี่น้อง เห็ดดินก็หลายแฮงจ้ะ เดี๋ยวตีมาเก็บท้ายจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะเบิ่งดูพี่น้องมาบ่ทันจ้ะ ว่าพุ่นข้างหน้าก็มีพี่น้องเอ้ย ไปไปไป เบิ่งดูเห็ดดินจ้ะ เห็ดดินจักเห็ดอีหยังบ่พี่น้อง เต็มอยู่ พุ่นน่ะ นะคะ มันกินได้อยู่จ้ะแต่ว่า แฮ่งบ่เอาเนาะ เบิ่งนี่ ว้าว เห็ดเผิ้งพี่น้องเห็ดเผิ้ง หลายแฮง ไปเลยจ้ะไปเลยจ้า เนี่ยเห็นบ่ตายแล้วผู้ข้างหน้าเฮาก็มีจ้ะ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ มันตายจ้ะมันตายเบิ่งดู ขนาดอยู่หลังบ้านเจ้าของยังบ่ได้มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เนี่ย เนี่ย พุ่นน่ะขากซากอยู่ตายสิเมิดแล้วพี่น้อง สองดอกจ้ะ ได้บ่ฮึ นิ่มแล้วจ้ะ นิ่มแล้วนิ่มแล้ว นี่ค่ะ ดอกนี้นี่ ได้อยู่ดอกน้อย เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างเทิงพุ่นปะป้าดหลายคักพี่น้อง พุ่นน่ะข้างล่างพุ่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่จ้ะมันเฒ่าแล้วมันเฒ่าแล้ว โอ้ยตีกับ ไปทางใดมาเนาะพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาเบิ่ง ของบ้านเจ้าของจักเทื่อจ้ะ อุ้ยอุ้ย เบิ่งดู เฒ่าสิหมดละให้ นัว เนี่ย เนี่ย อันนี้ได้บ่ เป็นตาคืออยู่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งแม่นบ่นี่ โอ้ยเห็ดเผิ่งอีหยังบุค่ะ โอ้เห็ดเผิ่งอันนี้ค่ะ เห็ดเผิ่งเพิ่นชื่อว่าหยังก็คือ เดี๋ยวเตรียมเบิ่งก่อนพี่น้อง ว้ายบ่ได้ล่ะ บ่ได้ล่ะขาได้บ่ ขาส่งสิได้อยู่พี่น้องเด้อ เบิ่งก่อนจ้ะ ขาได้ก็เอาไปค่ะ ไปทอดแซ่บเด้อค่ะนี่ได้อยู่ขามันพี่น้อง ได้อยู่จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้เด้เป็นจั่งใด นี่ ขาเด้ <laughs> เอาหัวไว้เป็นเชื้อมันจ้ะ เนี่ย ไปแล้วหัวเพิ่น ไปทางเขาแล้วอันลาจ้ะ ได้อยู่ขามันจ้ะ นี่ เดี๋ยวแต่งอีกรอบนึงจ้ะ นี่ ไปพี่น้อง ขาก็เอาเก่าจ้ะ เนี่ย เว้าดังบ่ได้เด้อ น้องสาวเพิ่นยังสิตื่น <laughs> ลาวนอนอยู่จ้ะ ลาวไปเฮ็ดทำงานมา ลาวเข้ากะดึก แล้วกลับมานอนเนาะจ้ะ ติ๊กเลยมาย่างเลาะเบิ่ง คั่นเวลาแต่ พู้นน่ะข้างนอกพี่น้อง หลายแฮงจ้ะ ตัวนี้เด้ อันนี้น่าสิได้อยู่ดอกค่ะ เดี๋ยวเราติ๊กจะไปจัดการข้างล่างจ้ะ ตอนนี้มันสั้นแฮงจ้ะ จัดการบ่ได้ค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ สั้นแฮงจ้ะ เนี่ย ตายถิ่มหมดแล้ว เนี่ย มาไม่ทัน มาบ่ทัน มาบ่ทัน พี่น้องเอ้ย บ่น่าเชื่อว่าหลังบ้านตีเห็ด มีทุกเห็ดจ้ะ ปีนี้แหม ลองดู เห็ดแครอทก็ยังมีเลย นี่ดอกงามๆ นี่จ้ะ มีสู่เห็ด มีสู่เห็ด เห็ดผึ้งหวาน นี่ค่ะ มันมีเชื้อมันอยู่นี่พี่น้อง เบิ่งดูหลายดอก ไปอัดลาดแล้ว มันมีเชื้อมันอยู่นี่จ้ะ เพราะซุมตียามเก็บเห็ดมากะ เอามาถิ่มไว้ ถิ่มไว้ รู้ไหมจ้ะ มันก็มีเชื้อเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเห็ดมาแล้วก็มาถิ่มไว้จั่งซี้นะ มันก็มีเห็ดมันปู เห็ดต่างๆ จ้ะ เห็ดมันปู เห็ดผึ้งหวานจั่งซี้ พู้นนะพี่น้อง หมุนลงมาเลยค่ะ ข้างเทิงน่ะ เบิ่งให้ความสั้นจ้ะพี่น้อง สั้นบ่ สั้นแฮงเลยจ้ะ ไปแล้วตีพายางค่อยๆ ไปจ้ะ พี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดม่วงตีจ้ะ นี่ เห็ดม่วงที่ตีเก็บปีที่แล้วจ้ะ นู่น เนี่ย พู้นค่ะ ย่างไปพู้น เพิ่นจะออกเป็นหมู่เด้อค่ะ เห็ดม่วงนี่เนาะ แต่ว่าอากาศแห้งๆ อะค่ะ นี่มันจะเป็นสีม่วงๆ จั่งซี้เนาะ อากาศแห้งมันจะเป็นสีม่วงเข้มเลยจ้ะ ถ้าอากาศชื้นๆ ฝนตกดีๆ มันจะเป็นสีจั่งซี้แหละ ถ้าตีตัดขาจ้ะพี่น้อง ตัดขาเชื้อมันถิ่มไว้นี่ นี่ค่ะ เพราะว่าตีเอาเชื้อมาถิ่มไว้นี่พี่น้อง นี่ค่ะ สวยๆ กำลังงามๆ ค่ะ แต่พี่น้องกินบางคนอาจจะตดดีเด้อจ้ะ ต้องต้มน้ำถิ่มน้ำหนึ่งก่อนค่อยเฮ็ดกับข้าวเด้อค่ะ เนี่ย อันนี้เป็นเชื้อเพิ่นหมดเด้อจ้ะนี่ เนี่ย เชื้อของเพิ่นหมดเลยค่ะ เห็ด เชื้อเห็ดจ้ะพี่น้อง เนี่ย เห็ดชนิดนี้แหละ เห็นบ่คะ อวบๆ งามๆ จ้ะ สังเกตได้ว่า ตรงนี้มันจะหุ้มค่ะ นี่เนาะ สีมันจะเป็นสีม่วง ตรงนี้มันจะหุ้มค่ะ แต่มันก็มีคู่เหมือนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ คู่เหมือนอยู่จ้ะ มันก็มีอยู่ นี่ เดี๋ยวตีตัดขาจ้ะพี่น้อง เก็บนี่ก็สิเลาะลงไปบ้านเลยจ้ะ หลายดอกอยู่เด้ จะซุ่มเนี่ยตีจะไปต้ม ถิ่มน้ำนึงก่อนค่ะ แล้วก็แช่แข็งเลย ปีกายเนี่ยตีก็เก็บมาหลายอยู่ ตอนแรกบ่ฮู้ว่ามันกินได้พี่น้อง ที่นี่ ป้าเราเก็บมาแล้วเก็บทุกปีค่ะ เรา บอกตีว่ามันกินได้เอ้ามัน ตีก็เลยเอามาซิมเบิง นะคะ มาศึกษาอีกรอบนึงนำค่ะ ก่อนจะกินอีกเนาะ เนี่ยดอกน้อยเพิ่นก็มีค่ะเดี๋ยวไว้หั่นก่อน ชึบ เนี่ยค่ะ เต็มอยู่พี่น้อง แต่ว่าอันนั้นบ่แม่นเด้อจ้ะเด้ออันนั้น นะข้างบนน่ะบ่แม่นจ้ะเดี๋ยวติดตัดขาก่อนนะจ้ะเนาะ เอาจ้ะติดตัดขาก่อนค่ะพี่น้องเชื้อมันจะได้ถิ่มไว้นี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ มันจะเป็นสีม่วงแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ บางเทื่อมันสีม่วงเข้มกว่านี้จ้ะกินได้คือกันจ้ะ เดี๋ยวติพาให้เบิ่งเนาะ มันเป็นเจาะขามันจะตันจ้ะ ขามันจะตัน อีกแบบนึงที่ว่ามันกินบ่ได้ขามันจะกวางค่ะ อันนี้ขาตันกินได้จ้ะ โอ้ย เดี๋ยวติพาให้เบิ่งค่ะ สีมันจะม่วง นี่ ขาเพิ่น อันนี้แมงกินเพิ่นค่ะหนอนกิน ขามันเลยกวางเอ้ยขามันเลยอัน บ่นี่ปานใดค่ะ หนอนกินไหมค่ะมันเป็นแมงเนาะหนอนกินค่ะ ขามันจะตัน ทิ้งเชื้อมันไว้นี่ เนี่ย เฮาดมเบิ่งนี่ค่ะกลิ่นมันสิคล้ายแบบ ออกจางๆจักหน่อยเด้ นี่ค่ะกลิ่นจะเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะเห็ดชนิดนี้มันจะออกจางๆจักหน่อย ปึ๊บ ตัดเลยค่ะทำความสะอาดไปเลย ไปแล้วติดตัดขาก่อนนะคะเนาะ เก็บต่อจ้ะ ตัดไปแล้วรอบนึง แล้วรอบนี้จะบ่ได้ตัดให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ บางเทื่อถ้าเกิดว่าเฮาเข้าป่าเนี่ยค่ะถ้าว่าบ่สังเกตอีหลีนะคะเฮาบ่อันนี้เด้อค่ะบ่ฮู้ว่ามันเป็นเห็ดชนิดนี้เนาะ ต้องจ้องคักเพราะว่าบางเทื่อก็คิดว่าเป็นเห็ดเบื่อไปเลยจ้ะ แต่ตอนนี้แบบพอมาเบิ่งซะก่อนนี่ค่ะถ้ามันเป็นสีม่วงนี่ ก็แม่นโลดแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพิ่นสิขึ้นอีกอยู่จ้ะเพิ่นสิขึ้นมันมีเชื้อเพิ่นอยู่หลายอยู่พี่น้อง เนี่ย ถุงมือก็บ่ได้ใส่มาดอกจ้ะ ย่างขึ้นมาเลยเห็ดชนิดนี้เพิ่นจะขึ้นมาเป็นหมู่เด้อพี่น้องเด้อ จะมาขึ้นเป็นหมู่เป็นบ้งเป็นเวิ้งขึ้นไปจ้ะเห็นบ่ นี่ดอกน้อยๆเพิ่น ติด เดี๋ยวเราก็จะได้มาเก็บอีกนะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่ได้เข้าป่าใหญ่ก็เข้าป่าแถวนี้ล่ะจ้ะ หลังบ้านเจ้าของเก็บไปเรื่อยๆจ้ะ ความชันเด้อจ้ะเด้อความชันของเขาจ้าปูนตีพออีกแล้วค่ะ ดอกนึงขึ้นทุกมือเลยจ้ะเห็ดผึ้งหวาน ตีพออีกแล้ว เดี๋ยว นี่ค่ะย่างงามเหมือนกันค่ะ ย่างงามอีกแล้วพี่น้องวะ มันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เนาะลืมแล้วสองดอกกับเห็ดอันนี้จ้ะ เนี่ย เห็ดผึ้งอันนี้ นี่จ้ะ เฮ้ย บางเสียงพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะเห็ดผึ้งอันนี้ กินได้คือกันจ้ะ ผึ้งเกาลัก เนี่ย โอ้ดอกนี่กำลังงามเลยจ้ะ นี่ อยู่หลังบ้านเจ้าของพี่น้องเอ้ยขึ้นได้ทุกมื้อจ้ะ แต่บางมื้อบ่ได้ขึ้นมามันก็เน่าพี่น้องมันเน่าเร็ว โอ้ยังสวย นี่ ว้าวจ้ะแล้วตีไปลงให้เบิ่งเลยจ้ะนี่ เพราะมันนี้อัน ตีมาหลังบ้านเจ้าของได้ตีไปลง ช่องลูกจ้ะ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ ตีบ่อยากไลฟ์สดนะคะเนาะ จริงๆไลฟ์สดก็ได้อยู่ แต่ว่าตี เพราะว่าอะค่ะไลฟ์สดเดี๋ยว มันจะมีความผิดพลาดอีกพี่น้อง นะเห็ดหนังไก่บ้านตีก็จะออกหลายคือกันจ้ะ เห็นบ่นี่ เห็ดหนังไก่สีส้ม อยู่ข้างหลังนี่ก็หลายคือกันจ้ะ ที่คอยไต่ขึ้นไปจ้ะพี่น้อง บ้าน อันนี้เห็ดมันปูเป็นยังไม่เห็ดนี่ค่ะอู้นี่เห็ดหนังไก่ หลายดอก หนังไก่สีส้มจ้ะนี่ หลายดอกเลย นี่ค่ะสีส้มมันจะเปาะเด้อจ้ะเด้อ มันจะเปาะกว่าสี ขาวจ้ะ กำลังออกเลยนี่อันนี้เสียแล้ว ไว้เป็นเชื้อเพิ่นจ้ะ อันนี้เห็ดมันปู อันนี้เห็ดมันปูจ้ะ เห็นบ่ แสดงว่ากระรอกมันมากินเหรอคะเห็ดมันปูเนี่ยเพิ่นลวงลงนี่ กระรอกอยู่นี่กระลายด้วยจ้ะ ไปค่ะ ไม่ค่อยย่างค่ะพี่น้อง ย่างเร็วบ่ได้จ้ะ เดี๋ยวมันจะตกอู้นั่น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  นั่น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 สั่นเลยบ่ฝันขาสั่นเลยบ่จ้ะ โอ้ย น้องวะระวังในเด้อตีเอ้ยว่าซั่นว่าอู้นี่สองจุสองจุ สองจุจ้ะ ได้แล้วได้แล้วเห็นบ่ ที่จะเอาเลยหรือว่าจะไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เอาไว้บ่เนาะดอกเห็นบ่พี่น้องนี่ค่ะสองดอกเอาไว้บ่ได้แล้วเนาะจ้ะเนาะต้องเอาหลักไปละค่ะนี่ สองดอกค่ะ สองดอก โอ้ นี่ ได้คลิปให้ลูกแล้วจ้ะคลิปนึงแล้ว นี่จ้ะ พอช่วงนี้เพิ่นไปโรงเรียนเพิ่นก็ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใดจ้ะ มันก็เหลือเวลาอีก ผ่านแล้วจ้ะอุ้ยนี่ดอกนึงพี่น้องนี่ค่ะดอกนึงดอกนั้นตีจะเอาไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะนั่นค่ะดอกเห็ดขาวๆน่ะ ตีจะเอาไว้ก่อนจ้ะเพื่อตีได้มาถ่ายคลิปตีอีก เพราะถ้ามันตีบ่มีหม่องไปตีก็จะมาเก็บเอาแถวนี้เด้อค่ะให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ดอกมันปูแต่ส้มนี่ตีเอาไว้ซะก่อน ให้เพิ่นใหญ่เล็กน้อยกันค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ พอได้เก็บพอได้เล่นให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ คลิปเฮ็ดกินกับพ่อนใด บ่ได้ลงให้เบิ่ง ปานใดพี่น้อง เพราะช่วงนี้ตีอยากหาเห็ดก่อนแม่จ้ะ ตีอยากหาเห็ดก่อนอยากอันนี้ไว้ก่อนค่ะ กำลังมันน้ำเห็ด เพราะว่าเห็ดนะคะมันไปเร็วมาเร็วเห็ดตัวเองเพิ่งหวานเนาะจ้ะ ตีก็เลยอยากเก็บเห็ดซะก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดคลิปกินจะเฮ็ดให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ ไปพี่น้องไป ไปเรื่อยๆจ้ะ กูละค่ะเขาล้างบ้านตีคักๆกันนี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกันน้ำกลนนะคะจบคลิปเนาะตอนตีลงตีจะได้หลายปันไดค่ะ นี่เป็นเชื้อราจ้ะ นี่มันขึ้นมาบ่ได้นี่ เป็นเชื้อราเลย โอ้ย พี่น้องเนาะ อยู่หลังบ้านกับมาบ่ทันจักเทื่อจ้ะ ต้องมาจอบดูๆค่ะนะ เนี่ยเป็นเชื้อราหมด ต้องคอยมาจอบดูๆจ้ะ ไปเฮาบ่ได้กินเพิ่นเด้ เชื้อรากินไปก่อนแล้วจ้ะ นั่นบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ชุบชุบชับชุบชับ ไม่ได้กินแล้ว ฮะ เห็นอีกบ่ล่ะพี่น้อง ถ้าไปเห็นตีก็จะพาพี่น้องลงด้วยจ้ะ มีแต่เห็ดตายเบื่อเนาะ ตรงนี้ว่ามีแล้วจ้ะ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว มาเบิ่งกันค่ะตี แต่มันหลายปันไดเห็ด นี่จ้ะพี่น้องเห็ดตีค่ะ แล้วตีจะตัดขาที่มันนี้ละอันนี้ก็ได้ นี่ นี่จ้ะ แต่เห็ดเพิงหวาน เพิงอันนี้ ตัดขาก่อนพี่น้อง เนี่ยกลับบ้านเราจะต้องบ่ไต่ตัดจ้ะได้มันปูมาหน่อยนึงเห็ดนางกายเห็ดอันนี้ค่ะเห็ดม่วง นะจ๊ะเนาะ สวยค่ะเห็ดแครอทดอกนึงจ้ะ นี่ค่ะเดี๋ยวตีจะตัดขาแล้วจ้ะเนาะ ตัดขาอันนี้เลยค่ะ ตัดขาตากันเนี่ยเป็นหมองอื่นน้ำจ้ะ <laughs> ตัดขาตักกันแนมไปหมดอื่นน้ำจ้ะ บรรยากาศเขาหลังบ้านค่ะพี่น้อง ใบไม้ร่วงแล้วจ้ะช่วงนี้ โอ้ยังสวยอยู่เลย จ้ะแล้วเห็ดซุ่มนี่ติดกับไปตากนะคะเอาไปตากเอาไป ต้มแช่แข็งนะจ้ะแช่แข็งไว้หลายเติบอยู่ ก็เอาไปตากน้ำนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ เรื่องเข้าป่านี่เป็นอย่างที่มักค่ะที่สุดค่ะพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดนะคะ อยู่บ้านก็ขอให้แวะหลังบ้านน้อยนึงจ้ะ เนาะ ลงในคลิปลูกน้ำค่ะ พอให้เวลามันผ่านพี่น้องถ้ามันผ่านแล้วมันก็สิ ง่ายขึ้นเนาะจ้ะเนาะ สวยค่ะ อันนี้เห็ด ชุบคือแข็งแท้อันนี้มันแมนบ่ล่ะพี่น้องมันคือแข็งคักแท้ แข็งแห้งจ้ะเบิ่งดู ไปค่ะน้องคลิปนี้เตี้ยขอตัวลาไปก่อนจ้ะพรคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้การให้คลิปให้จ้า ให้เอากูเอามันตุดน้ำนะจ๊ะเนาะ A&A Diary นะจ๊ะเนาะคลิปนี้เตี้ยขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ